ตั้งแต่มีคันนี้ก็ใช้จักรยานน้อยลง ต้องไปซื้อของอะค่ะ ต้องไปซื้อของ ถ้าซื้อรถไฟฟ้าแล้วก็จะขนของได้สะดวกมากขึ้นกว่าจักรยาน เรื่องขนของนี่แหละค่ะ เพราะเราจะต้องไปซื้อของไปขนของ ถ้าจักรยานก็จะต้องแขวนข้างหน้าก็อาจจะล้มบ้างอะไรบ้าง ไอ้อย่างนี้เขาก็ขับสบายไม่ล้ม ไปขนของได้หลายอย่าง ก็กังวลว่าจะขับดีไหม จะใช้ได้คล่องไหม ก็ต้องมาลอง พอลองหัดขับแล้วก็โอเค ใช้ได้ ชอบอยู่ ขนของได้เยอะ ขับไม่ยากค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นจักรยานอยู่แล้ว มันก็จะขับง่าย ก็มีหลังคา มีอะไร ก็ดีค่ะ สะดวกสบาย ไปไหนก็ง่ายขึ้น ก็จะเชิญชวนว่าขับง่าย ถ้าก็อยากจะให้มี อยากจะให้ซื้อ คือว่าขับง่าย บรรทุกของได้เยอะ อย่างเราจะขับไปเซเว่น ขับไปปากทางอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องร้อน เราก็เอาลูกเอาหลานไปได้ด้วย 3 คน 4 คนอะไรเงี้ย พนักงานเขาก็โทรมาถามว่า โทรมาบอกค่ะว่าต้องชาร์จไว้บ่อยๆนะ อย่าทิ้งไว้นานที่จะไม่ชาร์จ เดี๋ยวมันจะไม่ดี ชาร์จไม่เข้าหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาก็คอยโทรมาเตือน โทรมาบอก ว่าต้องชาร์จอยู่ตลอด อย่าทิ้งไว้นาน